สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวเอ่อ Z Edition นะครับ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้อ่ะ ครับ คันนี้คันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยางรัดเอ่อ ปีใหม่มาเลยสวยๆครับคันนี้เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหน้านะครับ สวยมากเลยคันนี้สเกิร์ต เต็มจัดเต็มครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูรอบคันนะครับ จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ไมล์เพียง สองหมื่น โลครับ ไมล์น้อยครับ หรือจะเลือกผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในจะดูเบาะ สะอาดโทนดำครับ คุมดำได้ดูละมุนลงตัวมากคันนี้นะครับผมครับผม ถ้าใครสนใจ คันนี้นะครับ ติดต่อเซลซันได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ห้า นะครับ สนใจ โทรมาได้เลยนะครับผม